แสงสว่างคือสิ่งสำคัญในการแคมป์อย่างหนึ่ง แล้วนี่ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งครับที่ผมอยากจะนำเสนอ The Moon แอล อี ดี Camp Light ผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Blackdeer The Moon แอล อี ดี Camp Light นะครับ ตะเกียงน้องใหม่จาก Blackdeer ที่มาพร้อมรูปทรงน่ารักสวยงาม เล็กกระทัดรัด วัสดุนะครับ ทนทานแข็งแรง ตัวนี้จะเป็นตะเกียง แอล อี ดี ที่มีระบบการเปิดปิดแบบดีมไฟนะครับ สำหรับแบตเตอรี่ของเจ้าตัว แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ จะเป็นแบตเตอรี่ในตัว เป็นแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับผม แล้วก็ตัวแสงเขาเนี่ยจะเป็นแสง warm light เป็น แอล อี ดี แบบไส้นะครับผม ให้อารมณ์ความสวยงามเวลาเราอยู่ในแคมป์ การเปิดปิดของเขานะครับ จะมีไฟสถานะบอกตอนต้นนะครับ เป็นสีเขียวแบบนี้ แต่จะขึ้นแค่แป๊บเดียว แล้วก็เมื่อเวลาแบตเตอรี่อ่อนนะครับผม เจ้าไฟสถานะเนี่ยก็จะขึ้นเป็นสีแดงเพื่อเตือนให้เรารู้นะครับว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ต่ำ The Moon แอล อี ดี Camp Light ตัวนี้นะครับ เป็นตะเกียงที่เหมาะสำหรับสายแคมป์ การใช้งานง่าย ให้อารมณ์สีส้มอบอุ่น เหมาะสำหรับสายแคมป์ที่ไม่ต้องการเอาของไปเยอะ ตัวเล็กน่ารัก สีสันสวยงาม วัยรุ่นถูกใจ